สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ในคลิปนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าข่าวด่วนอีกแล้วนะฮะซึ่งณตอนนี้ที่กำลังเป็นที่นิยมและก็ฮิตกันนะครับก็คือ เจ้าบัคลิงนะ ซึ่งบัคลิงเนี่ย ที่ทำแล้วให้ cooldown นะฮะของสัตว์เลี้ยงตัวอื่นเนี่ย ลดน้อยลงเนี่ยที่กำลังฮิตกันเลยนะซึ่งตอนนี้ผมก็ลองทำเหมือนกัน <laughs> นะสำหรับเจ้าบัคลิงนะครับซึ่งตอนนี้ เวอร์ชัน 1.7.0 นะฮะเวอร์ชันก่อนเนี่ยจะเป็น 1.566 เนาะ เกมนะฮะยังสามารถเทรดได้ปกตินะครับแต่ตอนนี้นะฮะ เวอร์ชัน 1.5.7.0 ไม่สามารถเทรดได้แล้วนะฮะซึ่งมีคนถามว่าเจ้าบั๊กปลาหมึกยังทำได้อยู่ไหมยังทำได้อยู่นะครับ <laughs> ผมเพิ่งทำเมื่อกี้เลยแล้วก็ติดแล้วฮะดีฮะหมึก15วิ อ่ะซึ่งวิธีการทำนะครับก็ติดแบบ 100% เลยนะฮะเรียกได้ว่า ก็ แชร์กันมาแล้วนะฮะสูตรก็แชร์กันมาแล้วผมก็ไปดูใน TikTok มาเนาะเป็นช่องช่องหนึ่งนะฮะก็ขอบคุณมากดีมากเลยนะซึ่งสูตรของเขานะฮะง่ายๆเลยก็คือให้ดูที่หลอดอาหารนะฮะตรงนี้เลย นะดูที่หลอดอาหารตรงนี้ได้เลยนะครับว่าเฮ้ยถ้าหลอดอาหารเนี่ยมันใกล้หมดเนี่ยให้เราเข้าเกมอย่างตอนเนี้ยหลอดอาหารผมเนี่ยอยู่ประมาณ20กว่านาทีเนาะซึ่งหลอดอาหารได้จากไหนครับก็คือตรง EXP หรือไม่ใครจะไปคราฟตรงนี้ก็ได้ นี่นะเนี่ยคราฟตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย เนี่ยคราฟตรงนี้เอาก็ได้นะครับเนี่ย small เนี่ยคราฟเอาเลยนะฮะ ดีสุดนะครับเพราะว่า small เนี่ยมันจะได้ EXP น้อยกว่าที่เป็น medium เนาะที่เราซื้อตรงร้านค้าเกียร์ตรงนี้ก็รอเป็น12ชั่วโมงซึ่งตอนนี้ยังทำได้ปกติแต่สิ่งที่ไม่ปกตินะครับคือทางตัวเกมเนี่ยได้ทำการอุดนะฮะไม่สามารถเทรดสัตว์เลี้ยงได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครนะครับที่กำลัง เทรดสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับก็ เสียใจด้วยนะครับผมนะสวัสดีนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop นะฮะใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden นะครับ ไปดูกันได้ที่ร้าน Nemo Shop นะครับอย่างที่ผมถือเลยฮะ Raccoon Nemo Shop มีครับราคาจับต้องได้นะฮะหรือใครนะครับสนใจสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆนะครับก็สามารถทักไปสอบถาม Nemo Shop ได้เหมือนกันนะไม่ได้มีเพียงแต่สัตว์เลี้ยงภายในเกม Grow a Garden ขายนะครับยังมีในส่วนของไก่ต้นไม้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้น Sunflower ต้น Candy ต้น Dragon Pepper นะครับสามารถไปเลือกดูกันได้นะฮะ หรือใครสนใจเงินภายในเกมก็ได้เหมือนกันนะครับฝากร้าน Nemo Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับใครที่ เฮ้ยอยากจะเทรดสัตว์เลี้ยงเนี่ยเทรดไม่ได้แล้วนะฮะตอนนี้เจ้าหมึกผมก็ติดละเป็นหมึก15วินะฮะก็ถือว่าอ่ะมันทำได้อยู่นะฮะอันนี้ก็มายืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าตอนเนี้ยเวอร์ชัน 1.5.7.0 ยังทำได้อยู่แต่สิ่งที่ไม่สามารถทำได้คือการเทรดสัตว์เลี้ยงนะฮะซึ่งผมทำไปแล้วนะครับในส่วนของเจ้าดีโลเนาะ ดีโล ดิโรนี่เลยนะฮะดิโร1นาทีเนี่ยทำไปแล้วนะครับก็ติดไปแล้ว1นาทีดีโรหูส้มนี่จะอยู่ประมาณ1นาทีนะฮะส่วนเจ้าปลาหมึกนี่15วิถือว่าโกงมากนะซึ่งถามว่าตัวติดเนี่ย ไม่หายครับทำยังไงก็ไม่หายแล้วเพราะว่าติดไปแล้วจะกดวางกี่รอบก็15วินะครับก็ถือว่าติดแหละนะส่วนอีก2ตัวเนี่ยก็รอครับรอเวลาตรงเนี้ย นะตรงหลอดอาหารเขาหมดก็ทำได้แล้วนะซึ่งวิธีการทำง่ายๆเลยก็คือ ให้เรา นะครับเลือกตัวที่จะทำนะฮะอย่าง ผมอยากทำ T-Rex เนาะT-Rex 15 วิอันนี้เดี๋ยวผมจะลองทำแล้วกันนะเจ้า T-Rex ผมใส่เจ้า T-Rex ไปนะครับแล้วก็ใส่เจ้าตัวปลาหมึกไปเลยนะครับเมื่อกี้ ใส่ตัวที่จะทำไปครับนะ ใส่ตัวที่จะทำไปเจ้านกยุง <laughs> เจ้านกยุงไหมเดี๋ยวลองดูนะเจ้านกยุง เจ้านกยุงนะฮะอันนี้เป็นนกยุงยักษ์นะ นกยุงยักษ์ซึ่ง นี่นะนกยุงยักษ์หมึกตัวนี้ติดไปแล้วนะครับก็ล็อกไว้นะฮะส่วนตัวนี้ติดไปแล้วดีโลนะอันนี้คือตัวที่ผมจะทำนะฮะซึ่ง ผมขอว่าอีกตัวนึงแล้วกันนะครับไหนๆก็ทำละนี่ฮะนกเหยี่ยวนะฮะเจ้า eagle eagle ก็เดี๋ยวเอาตัวที่น้ำหนักเยอะๆหน่อยละกันนะฮะเจ้า eagle นี่ฮะ นะพอได้ตัวที่เราจะทำเสร็จนะครับเราก็เอานะฮะก็เดี๋ยวรอไปก่อนแล้วกันนะฮะ10นาทีนะฮะเราก็เอาในส่วนของเจ้าตัว small เนี่ยใส่ให้กับสัตว์เลี้ยงนะฮะซึ่ง ผมไม่มีนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับ small ผมหมดเนาะsmall ผมหมดนะฮะก็ไม่มีนะซึ่งเอาใส่ไว้นะครับเอาใส่ไว้ก็เหมือนกับเจ้าหมึกอะใส่ไว้แล้วก็รอนะครับมันประมาณ600-700ก็รอประมาณ 12-13 ชั่วโมงเนาะก็สามารถทำได้นะครับซึ่ง พอเราวางเสร็จเนาะพอเราวางเสร็จนะฮะก็ เดี๋ยวพวกนี้ผมเก็บไปก่อนแล้วกันนะผมทำเจ้าหมึก2ตัวนะครับอีก10กว่านาทีเนาะเดี๋ยวจะลองมาเข้าให้ดูว่าหมึกจะติดกลายเป็น3ตัวไหมนะครับนะ อันดับแรกนะฮะอันนี้ทำตามกันได้เลย ผมจะใช้ลิง3ตัวนะบางคนใช้ลิง2ตัวตัวเดียวก็ลองกันดูผมจะใช้ลิง3ตัวนะครับ อันดับแรกวางเจ้าหมึกที่เราจะทำนะครับเจ้าหมึก2ตัวเมื่อกี้ นะครับ วางไปเจ้าหมึกนะครับนี่นะเหลือสมองนะฮะก็คือ EP อีกประมาณ10กว่านาทีเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะใช้เป็นส่วนเจ้าลิงนะซึ่งเจ้าลิงผมจะใช้3ตัว1 2 3มาวางติดกันไปเลยแล้วก็วางเจ้าลิง เจ้าลิงไป นี่ฮะวางเจ้าลิงไป3ตัว1 2 3นะฮะแล้วก็ จริงๆไม่ต้องให้อาหารก็ได้นะแต่พยายามให้อาหารให้เต็มไว้ก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่าอาหารผมมันค่อนข้างเต็มละนะครับถ้าเกิดว่าเนี่ยสมองเนี่ยมันหายไปแสดงว่าบั๊กติดละซึ่งเรารอให้สมองตรงนี้มันหายไปหมดเนาะบั๊กก็จะติดเลย เดี๋ยวผมจะไม่เข้าเกมประมาณอีก 30-40 นาที เดี๋ยวเข้ามาดูว่าหมึก 2 ตัวเนี่ยจะติด cooldown 15 วิไหม ถ้าติดก็แสดงว่าสูตรนี้ยังทำได้อยู่เวอร์ชัน 1.570 เจอกันอีกครึ่งชั่วโมงครับ ไปครับ ก่อนไปนะฮะ ซึ่งอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ย เราต้องกดออกเกมนะ กดออกเกมไปเลย เจอกันครึ่งชั่วโมงครับ <laughs> ลืมกดออกเกมไปครับ เฮ้ย ผล candy ยักษ์ ไปขโมยผลดีกว่า โอ้ Robux หมด ใครกำลังมองหาร้านเติม Robux ราคาถูกต้องมารุช็อปโน1เท่านั้นนะฮะ สนใจสามารถทักแฟนเพจไปสอบถามมารุช็อปโน1ได้เลย Robux ราคาถูกที่สุดนะครับผม ไปจัดกันได้เลยครับที่มารุช็อปครับ มาครับผมนะ มาต่อกันผมก็จะนอนละ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ก็ไม่เข้าเกมประมาณ 30 กว่านาทีนะครับ ถ้านับกับเวลา EP ตรงปลาหมึก 2 ตัวก็น่าจะหมดพอดี เดี๋ยวมาดูกันว่าบัคหมึก 2 ตัวจะติดไหม เพราะว่าตัวแรกติดไปแล้ว 15 วิหมึก มาดูกันครับ เนาะ ถ้าใครดูคลิปนี้ทันนะฮะ ก็เฮ้ย จอ ฮัลโหล โอเคนะฮะ คือตอนนี้จอผมมีปัญหา <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย กำลังจะเทสเลย ผมว่าไม่น่าได้ละ น่าจะบั๊กไปแล้วตอนนี้ นะฮะ ได้ไหม บั๊กน่าจะไม่ติดละนะฮะ ดูแล้ว เพราะว่ามันต้องทำให้ขึ้นจอขาวนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ เสียดายมากเลยนะฮะ เสียดายจริง ติดไหมปลาหมึก เรียบร้อยครับ ปลาหมึก 15 วิ โอ้ ติดครับทุกคน โอ้โห เรียบร้อย ติดครับนี่ฮะ ปลาหมึก 15 วิฮะ ผมมีปลาหมึก 15 วิ 3 ตัวนะครับทุกคน เรียกได้ว่าติด 100% แน่นอนและไม่หายนะ แต่ตอนนี้ข้อเสียคืออะไรครับ ไม่สามารถเทรดสัตว์เลี้ยงได้ครับผม <laughs> ซึ่งวิธีการทำนะฮะ รับมาครับผมนะ แล้วก็เลือกสัตว์ที่เราจะทำนะฮะ อย่างผมจะทำเจ้าทีเล็ก ผมจะทำเจ้าทีเล็ก เดี๋ยวเก็บเจ้าลิงไปก่อน ลิงลพบุรี เห็นเขาเรียกกันลิงลพบุรี <laughs> นะ ทีเล็กครับ แล้วก็ผมจะเอาเจ้านก พีคอก เจ้านกนะ เจ้านก เจ้านกนางนวลนะครับ เจ้านกไปไหน นี่ พีคอก พีคอก อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็น ตัวอะไรดี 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 ตัวอีกตัวหนึ่ง เจ้านกนี่นะ Eagle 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 E A G L E Eagle เอา 3.28 3.23 นะฮะ แล้วเราก็เอาอาหารมาให้เขาเลย อ่ะ นี่ฮะ ให้ไปเลยครับผมนะ ให้ไปเลย ให้ไปเลยครับ ก็จะเห็นนะฮะว่านี่เราต้องรอให้หมด 700 ตรงนี้ เหมือนเดิมเลย ก็อาจจะต้องออนเกมนานเลยนะฮะ อ่ะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ซึ่งพยายามให้อาหารไว้ให้เต็มด้วยนะสำหรับตัวที่จะทำ นี่นะ ผมก็ให้อาหารไว้ให้เต็ม นี่เลย แล้วผมไปเก็บเจ้านกมาทำไม ให้อาหารให้เต็มไว้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ ก็สามารถทำได้จริงนะครับสำหรับบั๊กซึ่งตอนนี้นะครับเวอร์ชัน 1.570 สามารถทำบั๊กหมึก 15 วิได้ แต่เทรดสัตว์เลี้ยงไม่ได้นะฮะ ไว้เจอกัน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ